Nissan March ครับคันนี้โอ้โห ป้ายแดง ห้าแสน กว่าวันนี้เหลือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หกพัน ขับฟรีถึงพฤศจิกายนถ้าไม่เอาขับฟรีเหลือผ่อน ห้าพัน กลาง นะครับ นี่ฮะ Nissan March แอร์แบ็กคู่ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์หน่อย สี่หมื่น กิโลเท่านั้นครับโอ้โห สวยจัด ดูเครื่องยนต์ครับ หนึ่งจุดสอง อี ครับ สวยมากๆครับคานหน้าคานบนเพจซุ้มซอกนี่ฝากระโปรงมอกเดิมหมด สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีโอนภัยชั้นสองบวกรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลออกรถวันนี้พฤศจิกายนค่อยผ่อนวางจองเจ็ดบาทออกเจ็ดบาทผ่อนเดือนละ หกพัน ออกรถวันนี้พฤศจิกายนค่อยผ่อนสนใจ capture หน้าจอ inbox มาได้เลย